อนุทินวางหลักกระทรวงมหาดไทยต้องไม่มีระบบเส้นสายคนทำดีต้องได้ดี อนุทินวางหลักกระทรวงมหาดไทยต้องไม่มีระบบเส้นสายคนทำดีต้องได้ดีชี้คนที่เส้นใหญ่คือคนที่ประชาชนชื่นชอบเก่งทุ่มเทเสียสละ วันที่ แปด กันยายน หกสิบหก ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพบปะกับผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยในการประชุมขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ทั้งนี้นายอนุทินให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายการล้างระบบเส้นสายในกระทรวงมหาดไทยว่าคนที่ทำงานดีมีผลงานประชาชนชื่นชอบคือคนที่เส้นใหญ่จริงคนนั้นนับว่าทำงานเข้าตาผู้บริหาร นายอนุทินกล่าวต่อว่าจากนี้ในกระทรวงมหาดไทยจะไม่มีขั้วนั้นขั้วนี้ช่วยกันไปช่วยกันมาแต่จะวัดกันที่ผลงานแน่นอนว่าเรื่องเส้นสายมันต้องหมดไปอย่าลืมว่าหน้าที่ของเราคือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนดังนั้นใครที่มีหัวใจอยากรับใช้ประชาชนมีฝีมือทำให้ประชาชนมีความสุขได้ผู้บริหารจะให้ความเป็นธรรมผลักดันให้ก้าวหน้าส่วนคนที่ใช้วิธีเอาใจคนอื่นมองไม่เห็นประชาชนแล้วหวังว่าจะก้าวหน้าแบบนั้นไม่เติบโต สำหรับผมคนที่เส้นใหญ่คือคนที่ทำงานมีประสิทธิภาพเก่งทุ่มเทเสียสละรักพี่น้องประชาชนคนนี้แหละคือคนที่เส้นใหญ่จริงๆและเป็นคนที่ผมต้องเคารพยำเกรงเพราะท่านดูแลนายของผมคือประชาชนพวกที่ไปฝากคนนั้นคนนี้มาจะไม่มีเส้นกับผมเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลประชาชนแต่กลับไปดูแลคนเพียงไม่กี่คน ดังนั้นจึงไม่สมควรได้รับการปูนบำเหน็จใดๆนายอนุทิน กล่าว ฝีดาษลิงหมอยงชี้ยากเกินควบคุมพบระบาดจากการมีเพศสัมพันธ์ร่วมเพศ หมอยงชี้ฝีดาษลิงกำลังระบาดมากและยากที่จะควบคุมพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วมีความสัมพันธ์กับเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะในกลุ่มชายรักชาย วันที่ แปด กันยายน หกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสนพยงผู้วรวรรณหมอยงหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กยองผู้วรวรรณถึงกรณีผ่านแพร่ระบาดของฝีดาษลิงภายหลังจากที่พบว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นระบุว่า พ็อกซ์หรือฝีดาษวานรชื่อเดิมกำลังระบาดมากและยากที่จะควบคุมยงผู้วรวรรณราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์ราชบัณฑิตยสภา เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ็อกซ์ทั่วโลกมีผู้ป่วยร่วมแสนคนสำหรับประเทศไทยจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเดือนมิถุนายนถึงปัจจุบันหลังจากมีการจัดงานพรัมเฟสติวัลสาเหตุที่พ็อกซ์ระบาดแล้วยากที่จะควบคุมด้วยสาเหตุดังนี้ หนึ่ง ความรุนแรงของโรคนี้มีความรุนแรงน้อยมากในบางรายขึ้นตุ่มไม่กี่ตุ่มหรือไม่ทราบดังนั้นจำนวนหนึ่งจะไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาและสามารถแพร่กระจายโรคต่อไปได้ สอง การระบาดมีความสัมพันธ์กับเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะในกลุ่มชายรักชายเช่นเดียวกับ เอช ไอ วี ก็ยากที่จะควบคุมหรือกำจัดให้หมดไปแต่พ็อกซ์ดีกว่า เอช ไอ วี ตรงที่โรคหายขาดไม่เรื้อรัง สาม การป้องกันด้วยวัคซีนวัคซีนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันใช้ป้องกันฝีดาษคนเมื่อนำมาป้องกันฝีดาษ Mpox ประสิทธิภาพในการป้องกันลดลงไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบการปลูกฝีป้องกันฝีดาษดังนั้นผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังเป็นโรคได้ สี่ วัคซีนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีราคาแพงมาก ประเทศกำลังพัฒนาไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ห้า แหล่งแรงโรคอยู่ในสัตว์ตระกูลหนูหรือฟันแท้จะเห็นได้จากการระบาดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนในอเมริกามีการนำเอาหนู Giant Gambian Rat นำเข้าไปในอเมริกาและไปเลี้ยงรวมกับ prairie dog เชื้อได้ข้ามไปสู่ prairie dog และเข้ามาสู่คนทำให้เกิดการระบาดมากกว่า สี่สิบ คน หก ประเทศกำลังพัฒนาที่มีสุขอนามัยไม่ดีเชื้อ Mpox อาจหลุดลงไปและไปสู่สัตว์พันธุ์แท้โดยเฉพาะหนูที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของโรคและอาจจะแพร่พันธุ์ไปสู่สัตว์อื่นจะยิ่งทำให้ยากในการควบคุม การดูแลป้องกันลดการแพร่กระจายในประเทศกำลังพัฒนาจะต้องออกแรงมากกว่าประเทศพัฒนาแล้วด้วยสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรที่จำกัด